ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอาชุดตั้งฟาร์มงัวอ่างามๆมาใหม่นะครับเป็นชุดงัวสาวด้วยครับพี่น้องครับ ใครอยากจะได้กะมื้อนี้ก็เป็นของพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะมีมาให้เป็นงัวสาว หัวโล้นให้พี่ให้น้องนี่ได้เลือกชมนี่หลายโตเลยนะครับพี่น้องครับเออนี่แหละชุดที่เด็ดเลยนะครับชุดนี้พี่น้องแล้วก็มีแม่ลูก มาให้อีกหลายอยู่นะครับเนาะนี่เบิ่งไปกันแล้วกัน พิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผมอ่าผมจะเน้นเบื้องตัวนี้เป็นไอชุดนี้เป็นพิเศษนะครับพี่น้องครับ นี่งัวสาวงามๆนะครับเนาะอ้าว นี่แหละเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับพี่น้องครับกดติดตามให้พร้อม ก่อนอื่นไปทักทายกับน้องจอยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะน้องจอยมีชุดใหม่มาฝากที่เด็ดเลยเนาะ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหก ค่ะ
ครับผมอ่ะบ่เสียเวลาเอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
เออไลน์กับเบอร์นี้ได้พี่น้องเด้อ
ไลฟ์เบอร์นี้ค่ะ แล้วก็เฟซกับพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับการส่งเห็นจะเมืองไปที่ละโตที่ละชุดเอานะครับ
ค่ะ
เอาเป็นชุดงัวสาวซี่โตแดงโบดชุดโต อ่างัวจากจักเดือนถึงจักเดือนครับจอย
งวดได้ประมาณหกเดือนค่ะเฉลี่ยกันหาหกเดือนหมด
หกเดือน ห่างหกเดือนนะครับพี่น้อง
จะมีหาเดือนกว่ากับหกเดือน
ส้นสูงนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับแต่ละโต
บางตัวก็ประมาณร้อยยี่สิบบวกบวกค่ะ
ร้อยยี่ เออ
บางตัวก็ร้อยยี่สิบ
ตัวนี้ก็สี่ร้อยยี่สิบกว่าแล้วล่ะพี่น้องครับหมูใหญ่นี่เอาก็ประมาณนี้นะครับเนาะเป็นลูกตัวใดแน่ครับจอยชุดนี้
ค่ะ เอาเริ่มเริ่มจากตัวแดงๆเข้มค่ะ
แดงเข้มด้านซ้ายนี่เนาะ
แมนค่ะตัวนี้แหละค่ะ
เออ โอเค
ตัวนี้นี่เป็นลูกพริกแดงพี่
พริกแดงนะครับจักเดือนแล้วหาเดือนกลัว
ค่ะ หาเดือนกว่า
สูงกับสิตามที่บอกไปแต่เฉลี่ยพี่น้อง
ค่ะ
ตัวยุที่สองถัดไปล่ะ
ตัวที่สองนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน
อ่ะตัวที่สองนะครับ
เป็นลูกของ วี แอล ค่ะ
วี แอล นะครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หนูไล่เบิ่งทีละตัวบ่
วี แอล นะครับเนาะตัวที่สามถัดไปล่ะ
เป็น ไอ้ทศพลค่ะ
ทศพลนะครับบัดนี้ตัวที่สี่ฟังทางนี้ล่ะ
ตัวที่สี่นี่เป็นไอ้ล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้นะครับเอาจังมาเบิ้งพี่น้องเอาชุดนี้ราคาจอยเปิดไว้เท่าไหร่
เอาราคายกราคาเหมาตัวละเก้าพันเก้าค่ะ
อ่ะราคาเหมาชุดนี้ตัวละเก้าพันเก้าเด้อพี่น้องครับราคาเหมาแค่นั้นนะครับเด้อ
ค่ะ
ถ้าแยกนี่ก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งผู้ใดมักตัวใดแต่ราคาชุดนี้ตัวละเก้าพันเก้าเด้อครับสี่ตัวนี่พี่น้อง
เก้าพันเก้านี่คือพร้อมอันนี้พร้อมส่งให้ บ่เกินสองร้อยกิโลค่ะพี่
โอ้ส่งให้ประมาณสองร้อยโลพร้อมพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวจังเบิ้งรายละเอียดที่ละตัวที่หนึ่งนะครับผมเบิ้งภาพอ่าให้มันรวมๆก่อนนะครับเนาะเอาเบิ้งเงาหางแต่ละตัวนะครับพี่น้อง
คุ้มค่าแน่นอน
ลูกพอได้กระย้อนขึ้นไปฟังเอานะครับเนาะนี่เป็นชุดงัวงามงัวสาวนะครับพี่น้องชุดต่างฟาร์ม ชุดนี้ถือว่าที่เด็ดพ่อเอาพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ อ้าวนี่ถามมันใหญ่ก็นี่ราคากะสิอ่ากว่า กว่าหมื่นไปพุ่นละครับอันนี้แบบอ้างๆลึกๆนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งที่ละตัวจอยมาขี้ออกกว่านี่
อ่ะเดี๋ยวหนู
เออเบิ้งที่ละตัวให้นะครับเด้อ
จ้ะเอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
นี่ เอาตัวนี้นะครับ เออนี่ อ่ะตัวนี้นะครับพี่น้องลูกของพ่อได้ก่อน
ตัวนี้นี่เป็นลูกของพริกแดงค่ะ
พริกแดงนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่เบิ้งเอาพี่น้องครับเบิ้งแผ่นหลัง เอออ่ะไปพริกแดงอ่ะ ตัวที่สองตัวนี้เป็นลูก
ไปเลยปะ ไปเลยปะ
นี่นี่ตัวนี้เออปล่อยเลยครับตัวนี้
ไปเลยค่ะ
นี่ตัวที่สองนะครับพี่น้อง
จ้ะตัวนี้เป็นลูกของ วี แอล ค่ะพี่
ลูก วี แอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตัวแรกนี้ก่อน
ตัวที่สองอ้างๆนั่นแหละครับเออปล่อยขึ้นไปเลยนะครับเนาะนี่ วี แอล นะครับ
อ้วนดีตันดี
อ้วนดีตันดีตัวที่แยกออกให้เบิ้งนะครับเนาะ วี แอล ตัวนี้นะครับ เออ เออฮะ วี แอล ตัวนี้เออนี่นี่ วี แอล นี่เป็นตัวนะครับเนาะ วันนี้ตัวที่สามเออโอเค อ่ะ
อ่ะเอาตัวนี้ก็ได้
เออตัวนี้โอเคอ่ะ
ตัวนี้นี่เป็นของลูกของทศพลค่ะ
ตัวนี้ ลูกทศพลนะครับพี่น้องนี่แหละตกตัวละเก้าพันเก้าพี่น้องยกเอายกชุดนะครับเนาะลูกทศพลตำนี้บ่มีนะครับแต่ละตัว
บ่มีค่ะ
นี่คู่นี้ก็จะเป็น
แล้วก็พวก ถ่ายพยาธิบำรุงปากเท้าเปื่อยล้ำปีเฮ็ดไห้หมดแล้วค่ะ
ครับ จะให้หมดแล้วลูกทศพล นะครับอีกตัวนึงละลูกพ่อใด
ตัวนี้นี่เป็นลูกของล็อกกี้
ลูกของล็อกกี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่ตัวนี้ก็งามนะครับลูกล็อกกี้
จ้ะ
เออนี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี้เออนี่แยกออกให้เบิ้งชัดๆที่ละตัวเลยแบบนี้นะครับเอาเป็นชุดผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาเด้อครับนานๆมาที อ่าผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนนะพี่น้องเด้อนี่โทรไว้ได้ก่อนนะครับเนาะ อ้าวชุดแรกอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องชุดเดียวนี่นะครับ อ้าวชุดที่สองเบอร์ที่สองเอาตัวใดครับจอย
เอาเป็นว่าสาวเลยค่ะ
งัวสาวตัวใดครับ
เอาเริ่มจากตัวนี้เลยก็ได้พี่
เริ่มจากตัวนี้นะครับเนาะเออเป็นงัวสาวตัวนี้แหละนะครับเนาะอันนี้เป็นงัวสาวใส่ใหญ่เลยนะพี่น้องครับ
ค่ะใกล้ผสมค่ะได้สิบสามสิบสี่เดือนละ
อ่าเป็นงัวสาวใกล้ผสมนะครับ อ่านี่ตัวนี้ลูกพ่ออะไรนี่
ตัวนี้นี่เป็นของล็อกกี้ค่ะลูกล็อกกี้
ลูกของล็อกกี้จักเดือนแล้ว
ได้สิบสี่เดือนค่ะสิบสี่เดือนสิบห้าเดือนแล้วล่ะ
สิบสี่เดือนสิบสี่สิบห้าเดือนส้นสูงนี่ใส่เบียดร้อยสี่สิบเลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้
ใกล้ผสมแล้วล่ะตัวนี้
เออ
ได้เขาไอ้
นี่ นะครับ อ่ะมาเลือกเอานะครับเนาะ
บอย
ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เปิดไว้เอาเบาๆเลยค่ะเอาหมองเอาค่ะหมื่นสี่พัน
ตัวนี้หมื่นสี่นะครับพี่น้องครับหมื่นสี่
ค่ะ ขายเอาทุนขึ้นซื้อค่ะพ่อหยาว่ามีแล้ว
นะครับ อ่ะหมื่นสี่อันนี้คือราคาทุนเลยนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะหมื่นสี่เดี๋ยวยังไว้อีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ตำหนิไม่มี อ่ะได้เพิ่นอวยหัวไห่นะครับพี่น้องอ่ะไปลูกไป เออเอาดึงไป นี่ เอออ่ะ
สีงามค่ะคุณ
ทางนี้ อ่ะโอเคนี่นะครับตัว ที่เอ้ยเบอร์ที่สองนะครับพี่น้องครับ ตัวที่สอง อ่ะ เลือกเอานะครับ <coughs> ตัวที่สองนะครับ หมื่นสี่ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเอาตัวนี้แล้วค่ะหัวโลนค่ะ
ตัวที่สามก็เป็นหัวโล้นนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็สวยขึ้นกันมูนี่ใส่ร้อยสามสิบห้าขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เป็นลูกของโนเบิลค่ะพี่
ลูกของโนเบิล
ค่ะในปีกับอีกเดือน
ปีกับอีกเดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านี่
เดี๋ยวอวยทั้งนั้นมาให้เบิ้ง
นะครับ แต่ที่ไว้ให้เบิ้งดีๆนะครับพี่น้องปีกับอีกเดือนหนึ่งสูงใหญ่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพยายามเบิ้งสีดีๆนะครับพี่น้องเด้ออันนี้มุมนี่มันย้อนแสง
ชุดนี้ใกล้ผสมหมดแล้วล่ะทุกตัว
นะครับเอาบ่เป็นหยังนะครับเอาตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอาหมื่นสี่ห้าร้อยค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อยเด้อครับพี่น้องหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับเนาะอ่ะอ่ะหมื่นสี่ห้าร้อยอ่ะตำนี้ไม่มีอ่ะตัวงามๆเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมยังสิไล่เบิ้งสีให้เบิ้งอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวได้จังสิไล่เบิ้งสีให้เบิ้งอีกที่หนึ่งนะครับเนาะสีมุมนี้มันย้อนแสงเกินไป เบอร์ที่สี่ครับ ตัวนี้ตันเต็มใหญ่ดี
ค่ะเป็นลูกของจัมโบ้ค่ะ
ลูกจัมโบ้นะครับเด้อ
ตัวนี้ก็ได้ประมาณสิบสี่เดือนแล้วล่ะพี่
ประมาณสิบสี่เดือน
ใกล้ผสมมือกัน
ส่วนสูงตัวนี้ก็คือใส่เบียดร้อยสี่สิบเด้อครับเด้อพี่น้องนี่ลูกจัมโบ้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมองเอาเลยค่ะหมื่นสามห้าร้อยพอพี่
หมื่นสามห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับหมื่นสามห้าร้อยนี่เปิดเอาราคาขึ้นไปเลยพี่น้องครับมองเอาเด้อครับเด้อออกรถเอง
ค่ะเอาทุนคืนหยาบ่มีแล้ว
ขันพี่น้องยกสองตัวสามตัวใส่กันกะ
ก็ลดได้อีกนิดหน่อยค่ะแล้วก็พร้อมส่งให้
ถือว่า อ่าลดได้อีก อ่าเดี๋ยวผมสิยอดเบิ้งสีให้เบิ้งทางนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตรอบไปเบิ้งอันนี้อันนี้พยายามพี่น้องเห็นสีชัดนะครับเนาะอ่าเห็นบอลมันบังเงาอันนี้นี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่ดิพี่น้องนี่มึงมึงไปไกลนะครับอ่ะนี่นะครับเอาเลือกเอานะครับนี่เบิ้งสีจะชัดพี่น้องต้องมาเบิ้งตัวจริงอยู่หน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเด้อเพราะว่านี่มันมันสีงามกว่าในคลิปที่พี่น้องเห็นพุ่นละครับนี่ผู้ใดเน้นงัวใหญ่ๆใกล้ผสมแล้วมาเอานะครับเนาะตัวต่อไปครับ
สองสามสี่
ต่อไปตัวนี้เนาะ
ค่ะเป็นเบอร์ห้าค่ะ
เป็นเบอร์ห้าเด้อครับพี่น้องเบอร์ห้าเนี่ยก็ใส่ใหญ่ประมาณร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องครับลูกพ่อใด
เป็นลูกทศพลค่ะ
ลูกทศพลนะครับลูกทศพลอายุจักเดือนแล้ว
โบตีโบเข้มเลยตัวนี้ตัวนี้ได้ประมาณสิบสี่เดือนค่ะสิบสามสิบสี่เดือน
สิบสามสิบสี่เดือนนะครับพี่น้องสิบสามสิบสี่เดือนตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมองเอาค่ะสิบสามห้าร้อยค่ะ
สิบสามห้าร้อยนะครับพี่น้องหมื่นสามห้าร้อยอันนี้คือตัวใหญ่ๆเลยนะครับหมื่นสามห้าร้อยนะครับเนาะนี่หมื่นสามห้าร้อย
ไอ้พวกพวกมันนี่นี่ลดลดมาจากหมื่นห้าหมื่นหกหมดนะคะที่
อ่ะลดมาจากหมื่นห้า
อันนี้คือลดราคาให้พิเศษเลย
หมื่นหกนะครับพี่น้องครับหมื่นสามห้าร้อย
ค่ะ
หมื่นสามห้าร้อย เครื่องบด นะครับเออในเบื้องมุมนี่พี่น้องเห็นเนาะ นี่มักตัวไหนมาเอาครับ ตัวต่อไป อ่ะ ตัวนี้ หัวโล้นคือกันแดงเข้มพร้อมพี่น้อง ลูกพ่อได้นี่จอย
เป็นลูกของจัมโบ้ค่ะ
ลูกจัมโบ้ น้องจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณสิบสามเดือน
สิบสามเดือนนะครับเนาะ สิบสามเดือน อ่ะสูงกับสี่ร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องโดยประมาณนะครับเนาะ เดี๋ยวได้เบิ้งสีกันเออนี่นี่เบิ้งหางนี่ครับ อ่ะนี่ สิบสามเดือน ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นสี่พันค่ะ
ตัวนี้หมื่นสี่นะครับพี่น้องครับหมื่นสี่นะครับเนาะ อ่ะหมูหมักใส่ใหญ่ๆกะ
ลดพิเศษให้ทุกตัวเลย
เอามันเลือกเอาอันนี้โปรพิเศษให้เลยนะครับพี่น้อง
ชุดนี้ ราคาทุนทุกตัว
พิเศษให้ทุกตัวเบิ้งมุมไกลๆมีแต่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องหมูหมื่นไอ้สามหมื่นสี่นี่ นะครับ เอาเลือกเอานี่เบิ้งมุมไกลๆเอานะครับ อ่ะ นี่ ตัวต่อไป
ค่ะเบอร์เจ็ดเอาเป็นเนี่ยค่ะแดงๆเลยค่ะ
อ่ะตัวนี้แดงเข้มนะครับพี่น้องครับ อ่ะแดงเข้มสวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่น้องมัก งามๆกับมาเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้แดงเข้มเนื้อหนังหนา ลูกพ่อได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ค่ะได้ประมาณเก้าเดือนสิบเดือน
น้องอายุประมาณเก้าถึงสิบเดือนนะครับพี่น้อง ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณร้อยน่าจะร้อยสามสิบบวกบวก
อันนี้ใส่ร้อยสามสิบกัวได้พี่น้องครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาเบาๆเลยค่ะหมื่นห้าพันห้าร้อย
ตัวนี้กับมื่นหาหาร้อยเองนะพี่น้องครับตัวใหญ่ๆหนาๆนี่แหละเอามื่นหาหาร้อยเอาเบิ้งชัดๆนะครับพี่น้อง มื่นหาหาร้อย เออนี่ เดี๋ยวบรรทุกจะพาเบิ้งรายละเอียดชัดๆผู้ใดมักอ่ามูหนังหนาซาใหญ่แล้วก็
ตัวนี้ลดจากหมื่นเก้าห้าร้อยเลยค่ะ
สีแดงเข้มนะครับเนาะ นี่มื่นหาหาร้อย นะครับเบิ้งแผ่นหลังตัวนี้เด็ดเลยเด้อพี่น้องครับมื่นหาหาร้อย นะครับ
ราคานี่คือคือเป็นราคาขายเลยนะคะพี่แต่ว่า
ราคาบอกมังเอาเลยเด้อพี่น้อง
แมนค่ะอันนี้คือบอกหมองเอาเลยลดพิเศษให้คักแล้ว
ออกค่ารถเอาเด้อ ออกค่ารถเอาหรือพี่น้องเอาไอ้รถมาใส่เองนะครับพี่น้องครับ
กาบัถ้าส่งฟรีได้กับประมาณร้อยโลก็ส่งได้ค่ะพี่
โอ้ก็ร้อยโลกับส่งฟรีได้อยู่พี่น้องครับ
แมนค่ะ ส่งร้อยโลทุกโตค่ะส่งฟรีให้ทุกโต
ตัวนี้ยังสวยบ่มีปานบ่มีด่างหรอครับ เออฮะนี่เดี๋ยวสิเบิ่งสีข้างขวาให้นะครับ นี่ แดงจึงครึ่งเลยได้พี่น้องตัวจริงๆงามๆเลยครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ยากหนา ตัวนี้เบิ้งเดินโดนจากน้อยสำหรับผู้มัก หนานะครับเด็ด ตัวต่อไป
เอาตัวนะคะ
โอ้นี่ก็ใส่ใหญ่เลยพี่น้องครับ ตัวนี้บอกไงงงว่าจะเดือนหรอใจ
ตัวนี้ได้สิบห้าเดือนแล้วดิพี่
ตัวนี้สิบห้าเดือนตัวเต็มเต็มนะครับพี่น้องครับเบิ้ง
ค่ะ
เต็มผลือเลยสิบห้าเดือนลูกพ่อใด
เป็นลูกของดีบีค่ะ
ลูก ดี บี นะครับลูก ดี บี สิบห้าเดือน ส้นสูงนี่ก็เกือบใส่ประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ
ยังเลี้ยงอีกบ่โดนกับผสมแล้วค่ะ
จอยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เอาเมื่อสามห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้ก็หมื่นสามห้าร้อยนึงนะครับตัวใหญ่ๆนี่พี่น้องครับ
เบาๆให้ทุกตัว
หมื่นสามห้าร้อยนี่ เปิดแบบใหม่ ได้งามๆเลยพี่น้อง หมื่นสามห้าร้อย อ่ะนี่ นี่เบิ้งแผ่นหลังเอาเบิ้งไกลๆนะครับ นี่ ใส่เกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับนี่ เครื่องบนเอาเบิ้งเงาหางค้นหางครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆมักไก่ไก่ผสมแล้วเอามูนี่แหละครับพี่น้อง นี่ หมื่นสามห้าร้อยหนึ่ง นี่ เด็ดเลย นะครับ อ่ะนี่พี่น้องครับ ต่อไปก็สิเป็นแม่ลูกเหมือนบ่ใจ
จ้ะ
อ่ะต่อไปเป็นอ่างวดแม่ลูกด้วยครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอีกฟังทางหนึ่งครับ อ่าพี่น้องครับก็สิพามาเบิ้งแม่ลูกเด้อครับพี่น้องแม่ลูกงามๆหัวโลนเลยมื้อนี้นะครับเอาจอยลูกพ่อใดครูนี่
เป็นลูกซีไว้หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
จักเดือนแล้ว
ได้ประมาณจะเข้าสามเดือนค่ะเป็นแม่ลูกแรกเนี่ยค่ะ
แม่ลูกแรกจะเข้า
ค่ะลูกตัวแรก
สามเดือนแม่ทับไป
บอค่ะท้องว่างค่ะแต่อีกบ่โดนหรอกค่ะพี่มีเริ่มมีเมือกละ
แม่แม่มันทับไปไป
บอค่ะ
แม่สูงเท่าไหร่ร้อยสี่สิบห้าโดยประมาณ
ประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆค่ะ
ร้อยสี่สิบโดยอ่า
ค่ะ
สี่สิบกว่าๆเด้อครับผมตีให้ประมาณร้อยสี่สิบห้าโดยประมาณเด้อครับพี่น้องเด้อ หัวโลนงามๆเลยนะครับพี่น้องอ่ะ นี่ครูนี่นะครับเนาะนี่ใครเห็นบริษัทจังเลื่อนขึ้นมาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง อ่าเบิ่งแม่มันตัวใหญ่สำไหนนี่เบิ่งนะครับแม่เพิ่นจะชัดพี่น้องครับ นี่ดูแม่ชัดๆเดี๋ยวราคายังฟังได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวพยายามเอาเฮี้ยงกันให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะเงาหางใหญ่ลึกดีอยู่นะครับเดี๋ยวได้พี่น้องเออเดี๋ยวได้ผมจัดงอให้เลี้ยงเลี้ยงกันกันเออนะครับเอา คู่นี้จอยเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับหัวโลนธรรมชาติงามๆเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกหนาๆลึกๆเด้อครับพี่น้องครับอ่ายังมีที่เด็ดอีกนะครับคู่หนึ่งถ้าผู้ใดยกคู่กับคู่ต่อไปนี่ก็สิลดให้อีกเด้อครับพี่น้องครับสำหรับผู้หาแม่ลูกนะครับมาคมหนึ่งเอาคมหนึ่งถ้าเห็นว่าสองคมมันคุ้มก็ เอาสองคมก็ได้นะครับพี่น้อง มัก อ่างัวหัวโลนธรรมชาติกับมาเอาคู่นี่ตำหนิบ่มีอย่างได้พี่น้องครับงามๆแล้วก็คมใหญ่เลยล่ะครับผม
แม่ก็จะมีน้ำติงน้อยหนึ่งค่ะ
อ่ะแม่ก็สิมีน้ำติงนิดหนึ่งนะครับเนาะ
นิดเดียว
เออเอาปล่อยมันเข่าคอกโดยปะนี่ ยังมีอีกคู่หนึ่งอยู่ด้วยพี่น้องเด้ออ่ะ ตำหนิไม่มีเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บนะครับ อ่ะ
เล็บงามค่ะเล็บสั้นๆ
นี่ เล็บงามๆเลยนะครับเนาะหางบ่ดอกบ่แซมคมใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับอ่ะ นี่เออนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งคู่ต่อไปนะครับพี่น้องครับอันนี้ เอาพี่น้องครับบรรยากาศสีพามาเบิ้งแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่คือกันนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้จัดโปรเดี๋ยวจังเบิ้งอ่าอีกราคานะครับพี่น้อง เอาคู่ไอ้ตัวนี้ลูกจักเดือนละจอย
ลูกเด็กประมาณสี่เดือนกว่าๆค่ะ
ลูกพอใดครับ
เป็นลูกล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้สี่เดือนกว่าๆบัดนี้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่สูงนี่นะจะประมาณร้อยสี่สิบค่ะพี่
ใส่ร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องแม่เพิ่นแม่ทับไปนี่
บอค่ะ
อ่าแม่ท้องว่าง
อีกบ่โดนนะคะ
เป็นว่าลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะว่าลูกแรก
อ่าคู่นี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เอาเบาๆแล้วค่ะหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
หมื่นแปดห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับหมื่นแปดห้าร้อยผู้ใดยกคู่นี้ใส่กับคู่หัวโล้นเมื่อกี้ลดได้อีกได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหมื่นแปดห้าร้อยนี่เบิ้งสีชัดๆเอา แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบแม่สดลูกสวยนะครับตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
บอค่ะ
ถ้ายกคู่นี้กับคู่หัวโล้นนะครับเท่าไหร่จอย
เอาพิเศษเลยค่ะ
อ่า
สี่หมื่นสองพันค่ะ
ถ้ายกอู้รถอุ่นคุ้มนี่พี่น้องครับสี่หมื่นสองถ้ายกถ้ายกคู่นี้กับคู่หัวโล้นเอาผมจะภาพขึ้นไว้หน้าจอตรงนี้นะครับเด้อหรือย้อนขึ้นไปเบิ่งก็ได้สี่หมื่นสองนะครับส่งฟรีให้น้ำบ่สี่หมื่นสองนี่
สุดคุ้มค่ะ ส่งฟรีให้พร้อมค่ะพี่ แต่บ่เกินสองร้อยโลค่ะ
อ่ะ ส่งฟรีให้ประมาณสองร้อยโลเด้อครับพี่น้องถ้ายกสองคู่นะครับพี่น้องหรือถ้าผู้ใดมีรถอยู่ใกล้ๆเอามาใส่เอากันรถได้อีกเด้อพี่น้องครับ
ลดได้อีกค่ะ
นี่นะครับ นี่มักอ่าสองคู่นี่คุ้มเลยเด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดเงินนั้นถึงก็เอาแต่ละคู่ก็ได้ครับ อ่าถ้าคู่หัวโล้นนี่สองหมื่นเจ็ดก็ก็พอเอาแล้วสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับเนาะอันนี้ก็หมื่นแปดห้าร้อยนี่ไหม ยกสองคู่ห้องคุ้มพี่น้องผู้ใดหาว่าแม่ลูกอยู่นะครับเนาะนี่ เออ นี่นะครับ ของพลอยสายฟ้ามันนี้มีให้แบบจุใจเลยชุดตั้งฟ้ามักชุดใดเลือกเอานะครับเนาะ อ่ะ อ่ะ นี่ นะครับอ่ะ นี่เด้อ อ่ะ กะ มื้อนี้จอยกับมีให้ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม นี่แหละครับเอาเบิ่งชัดๆนะครับเนาะ กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ